สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทวีความตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะคะ และเหตุการณ์ก็รุนแรงขึ้นจากเหตุปะทะระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา ซึ่งทางด้านของกองทัพบกค่ะ รายงานเหตุการณ์ปะทะระหว่างพื้นที่ปราสาทตาเมือนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์หลังฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะยังได้ยินเสียงปะทะกันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้านผู้นำชุมชนแจ้งเตือนให้ชาวบ้านในพื้นที่อพยพไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัย โดยกองทัพบกนะคะได้ประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชากรณีใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายพลเรือนในเขตแดนไทย โดยเกิดการปะทะกันระหว่างแนวชายแดนในหลายพื้นที่ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะยืดเยื้อและขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางฝั่งของคนดังนะคะในแวดวงการต่างๆ เรียกว่าพากันออกมาแสดงความเคลื่อนไหวต่อเหตุการณ์นี้ ในฝั่งของคนในวงการบันเทิงค่ะ ก็มีออกมาโพสต์ประณามการกระทำของฝั่งทหารกัมพูชา ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างนางบีค่ะที่บ้านเกิดของเจ้าตัวนะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ด้วย ซึ่งก็ได้มีการเผยแพร่ข่าวสารของทางฝั่งไทย ให้กับคนที่ติดตามได้รับรู้ โดยก่อนหน้านั้นค่ะ มีข่าวว่าสื่อกัมพูชา เผยแพร่ข่าว fake news ที่บอกว่าไทยเปิดฉากยิงก่อน โดยนางบีนะคะได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษ เปิดเผยข้อเท็จจริงค่ะว่าทางฝั่งกัมพูชานั้นเปิดฉากยิงก่อน และทำให้พลเมืองของไทยทั้งเด็กและคนแก่ที่ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งโพสต์ต่อมาค่ะ ก็ได้มีการเผยนะคะว่าทหารกัมพูชาวางระเบิดที่โรงพยาบาล ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง ละเมิดกฎเกณฑ์ระดับโลกอย่างโจ่งแจ้ง การกระทำของพวกเขานั้นช่างน่าอับอายอย่างยิ่งค่ะ รวมไปถึงเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาทิ้งระเบิดที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วย ในส่วนนี้นะคะ นางบีก็ยังมีการแสดงความคิดเห็นว่าบางคนบอกให้ฝั่งเราไปถล่มโรงพยาบาลมันคืน จะถล่มได้ไงคะ สมองมันยังไม่มี นับประสาอะไรกับโรงพยาบาล โดยเจ้าตัวนะคะ ก็โพสต์ระบายความในใจด้วยว่าพิมพ์สู้มือพวกเขมรที่คิดว่าตัวเองถูกไม่ได้หรอก เพราะปากเนี่ยไวกว่ามือ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ เจอเต็มหน้าฟีดแน่ ทั้งไทยทั้งอังกฤษจัดเต็มให้เลย เตรียมแชร์ได้เลยพี่น้อง งานนี้ค่ะทำเอาบรรดาชาวเน็ตและแฟนคลับแห่เข้าไปกดไลค์รวมถึงคอมเมนต์กันรัวๆนะคะ นอกเหนือไปจากนั้นค่ะนางบีก็ได้โพสต์ข้อความเผยว่าให้พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในเขตชายแดนที่ได้รับผลกระทบณตอนนี้ แล้วไม่มีรถในการอพยพไปในที่ที่ปลอดภัย ขอให้แจ้งนางบีทางเพจได้เลย นางบีจะส่งรถไปรับไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะและมีการเผยนะคะว่าให้ทีมงานที่สุรินทร์เนี่ยจัดหาน้ำดื่มเอาไว้ อีกสักครู่จะมีน้ำดื่ม ห้าร้อย แพ็คค่ะ พร้อมกระจายสู่พี่น้องที่อพยพมา พักพิงนะคะให้มีน้ำดื่มกัน เรียกว่าหลายคนนะคะก็ชื่นชมค่ะในน้ำใจของนางบีนะคะ ที่นอกเหนือจะช่วยเผยแพร่กระจายข่าวสารที่ถูกต้องแล้ว ก็ยังมีการให้การช่วยเหลือชาวบ้านคนไทย ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ได้รับความปลอดภัยด้วยค่ะจุดนี้ก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะคะ ส่วนเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชาค่ะ ยังไงก็ต้องรอติดตามการอัปเดตข่าวสารกันต่อไปนะคะ